ให้พยายาม ตั้งใจ ภาคเพียรเอาสติอะ มันระลึกบ่อยๆ เรามีโอกาสน้อย ได้มาประพฤติปฏิบัติขัดเกลา ต้องพยายามปรารภความเพียรก็เพียรมีสติ ระลึกอยู่กับหน้าที่การงาน พอเสร็จจากการทำข้อวัดก็ให้เดินจงกรมพยายามเดินจงกรมนะ เดินจงกรมให้มากๆ พอตอนเย็นเราไหว้พระสวดมนต์เราก็นั่งสมาธิ จิตก็สงบเร็ว ระหว่างที่เราทำข้อวัด หรือเจริญสติอยู่ ก็พยายาม ให้รู้ตัว อะไรที่มันเกิดขึ้น ระหว่างที่เรา ทำข้อวัดอยู่หรือเดินจงกรมอะไรก็แล้วแต่ ต้องให้มีสติมารักษาใจ จดจ่อมาที่ใจให้เห็นอารมณ์ที่เกิดขึ้นกับจิต สติจะตั้งมั่น เพราะสติอาศัยสมาธิ ให้รู้ตัวแล้วก็จะเห็นปฏิกิริยา ของจิตที่มันต่อต้าน คือใจที่ยังไม่ยอมรับยังไม่ยอมน้อมรับเอาธรรมมาปฏิบัติขัดเกลา มันก็จะมีอาการที่บีบคั้น ในร่างกาย จิตก็จะแสจะสาย คือจะหงุดหงิดฟุ้งซ่าน จิตก็จะเฉื่อยจะชา หมายความว่า สภาวะอันนี้บ่งบอก ถึงความที่เป็นทุกข์นี่แหละไอ้ตัวอุปทานความยึดมั่นถือมั่นความที่ไม่ อยากทำหรือทำไปแล้ว ก็เกิดอาการที่เบา เบากายเบาจิตก็ให้รู้ว่าอาการที่นี้เกิดขึ้นกับร่างกายไม่ต้องไปสนใจอะไรนะ พวกนี้ มันเป็นกลไกกิเลสของกิเลสมาร จะดึงให้เรา ส่งจิตออกข้างนอกแล้วก็เกิดความสงสัยในคำสอนของพระพุทธเจ้าว่านี่คืออะไรอันนี้เป็นอะไรอยากรู้อยากเห็น เนี่ยมันจะเกิดอุปทานความยึดมั่น เมื่อเกิดอุปทานแล้วก็เกิดตัณหา การสร้างภพสร้างชาติไอ้สังขารที่นึกคิดปรุงแต่งก็พยายามจะให้เรานี่นึกคิดปรุงแต่ง คือทำให้จิตไม่สงบไม่ให้เราอยู่กับปัจจุบัน มันจะดึงออก ต้องพยายามให้เพียรมีสติ ให้รู้แล้วก็ปล่อยมันไปให้อยู่กับปัจจุบันคือหน้าที่การงานที่เราทำอะไรอยู่ ต้องพยายามนะมันจะดึงไปเรื่องนู้นเรื่องนี้ต้องปล่อยมันไปเลยไปไหนให้มันไปเลย เพราะพวกนี้มันอาศัยจิตเกิดอาศัยจิตดับนี่ธรรมชาติที่แท้จริงอ่ะความเป็นทุกข์ ความที่มันไม่เที่ยงความที่มันแปรปรวน บังคับบัญชาอะไรมันก็ไม่ได้ เพราะมันเป็นอนัตตาไม่มีตัวไม่มีตนเกิดขึ้นเองมันก็ดับไปเองธรรมชาติอันนี้น่ะ มันเป็นทุกๆคนแต่เขาไม่ได้เจริญสติมารักษาใจ ไม่รู้จักคำสอนของพระพุทธเจ้าเขาไม่เห็นสภาวะอันนี้มันเป็นสภาวะ ที่เกิดขึ้นคือเป็นพระไตรลักษณ์ ความจริงธรรมชาติอันนี้ เกิดขึ้นกับทุกๆคน มีแต่ความเกิดดับ มีแต่ความไม่เที่ยง ความแปรปรวน ความทรุดโทรม มีแต่ความทุกข์ มีแต่กองทุกข์ มาปฏิบัติธรรมให้รู้ ให้เห็นทุกข์เท่านั้นนะ ไม่ได้เห็นอย่างอื่น เห็นแล้วต้องปล่อยต้องวาง เนี่ย อย่างที่เราสวดธรรมจักรนะ อันนี้แหละธรรมแท้ของพระพุทธเจ้า ใจก็ต้องเป็นกลางไว้ ต้องระลึกไว้ ต้องภาคเพียรนะ พยายามภาคเพียรให้มีสติ ทำอะไรก็ทำด้วยความสงบ ความนอบน้อม แล้วเราก็จะเห็นอาการที่เกิดขึ้นจากจิตมันก็จะคลายออก คลายออก มันก็จะเบา ต่อไปก็จะแก้จิตแก้ใจตัวเองได้ ก็อาศัยสติเป็นหลัก นี่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้เลย ไม่ต้องไปพึ่งอย่างอื่นอะไรเกิดขึ้นอ่ะ ตนย่อมเป็นที่พึ่งของตนเอง ต้องแก้ไขใจของตัวเองทั้งนั้น ไม่ต้องไปแก้ที่อื่น ไม่ต้องไปมองสิ่งภายนอก เอาสติมาเจริญดู อาการที่เกิดขึ้นกับร่างกาย ให้อยู่กับกายเวทนาจิตธรรม ก็อาศัยอารมณ์หายใจ เข้าออกให้รู้ ระลึกอะไรไม่ได้ ก็เอาพุทโธใส่ ถ้าจิตไม่ยอมสงบ ทำงานสงบไปแล้ว ก็ให้รู้ รู้ก็ต้องเฉยๆไว้ ก็ต้องปล่อยต้องวาง ทำอะไรไม่ได้ ก็อยู่กับหน้าที่การงานปัจจุบันเราทำอะไรอยู่ ต้องให้ภาคเพียรอย่างนี้ไปบ่อยๆ ทำไปบ่อยๆ แล้วมันจะเข้าถึงสัจธรรมคือความจริง ความเป็นทุกข์ ความแปรปรวน นี่แหละธรรมชาติ อย่าไปหลงมันนะ การสร้างภพสร้างชาติ อย่าไปหลงมันนะ มันเป็นกองทุกข์ พุทธเจ้าตรัสไว้เลย ไม่มีอะไรจะทุกข์เท่าการเกิดแก่เจ็บตายไม่มี ทุกข์แล้วทุกข์เล่าเกิดแล้วเกิดเล่า ไม่รู้ว่ากี่ภพกี่ชาติ ยิ่งเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานนี่ทุกข์มาก ยิ่งอยู่ในนรกนี่ทุกข์มาก เปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานนี่ทุกข์มากนะ จิตนี่มันตายไม่เป็นนะ มันไปทิ้งร่างแล้วไปเกิดใหม่ เพราะอย่างนั้นต้องฝึกเจริญสติให้มากๆ ให้มารักษาใจคือรักษาจิตให้สงบ คุมมันไว้ ไม่ต้องให้มันส่งออกนอก นั่นหมายความว่ามีสติรู้แล้วก็ปล่อย แต่ไม่ต้องยึดปล่อย วาง ใจก็จะได้เป็นกลาง ทุกข์ก็จะน้อยลง จิตก็สงบ กายก็สงบ เนี่ย ถ้าเราเจริญในสติปัฏฐานสี่ละ มันก็จะเข้าไปถึงสติสัมโพชฌงค์เป็นองค์ของการตรัสรู้ คือรู้แจ้งเห็นจริง ในอริยสัจสี่ อย่างที่เราสวดทุกวันน่ะ ธรรมจักรอ่ะ พุทธเจ้าต้องควรกำหนดรู้ ควรละเสีย ควรเจริญ เราทำให้แจ้งแล้ว รู้แล้วเห็นแล้ว ก็ต้องปล่อยต้องวาง ต้องพยายามนะ เรามาใหม่เรามีโอกาสน้อย แต่เราสำรวมได้มากขนาดไหน จิตก็จะรวมตัวเป็นหนึ่งเดียว นั่นก็คือหมายความว่าจิตมีสมาธิ เราก็จะ เห็นความสงบกายสงบใจ สติก็จะทัน อาการที่เกิดขึ้นระลึกได้ รู้ตัว จิตก็ทุกข์น้อย มันก็อาศัยจิตเกิด อาศัยจิตดับนั่นแหละ คือรักษาใจให้เป็นหลัก อะไรเกิดขึ้น ก็ต้องมาดูที่ใจ ไม่ต้องไปดูที่อื่น ดูที่ใจว่ามันทุกข์ไหม มันยอมรับไหม ไม่ต้องไปแก้ที่อื่น แก้ที่ใจอย่างเดียว ถ้าแก้ใจได้ รักษาใจได้ พระพุทธเจ้าว่า ถ้าสภาวะธรรมทั้งหลายที่เกิดขึ้น มันต้องดับไปที่ใจ ตัวรู้ก็มีอยู่ ทำไมเราไม่ดู จ่อเข้าไป ให้มันเห็น ให้มันชัด ว่ามันเกิดอะไรขึ้น กับไอ้ร่างกายนี้ ทำไมมันทุกข์มาก ต้องยอมรับนะ อันนี้เป็นความจริง เป็นธรรม นี่แหละ จิตมันจะได้เบื่อได้หน่าย เพราะมันหลงมาไม่รู้กี่ภพกี่ชาติ กว่าเราจะมีปัญญามารู้แจ้งเห็นจริงในไอ้ร่างกายกองทุกข์เนี่ย ทั้งมวลเนี่ย มันมีอะไรอ่ะ ต้องค้นหาให้ละเอียด ให้ชัดเจน ศึกษาเข้าไป ก็ใช้สติใช้ สมาธิปัญญาของเรานี่แหละ เมื่อมันรู้แจ้งเห็นจริงแล้ว มันก็จะปล่อยจะวาง มันจะไปยึดอะไรอ่ะ ถ้ามันใจมันแจ้งแล้วอ่ะ ถ้ามันยังไม่แจ้งสิ มันยังยึด ยังถือ ยังเหนียว ยังแน่นอยู่ นี่แหละ การฝึกสติของเรานี่น้อย ต้องให้ฝึกให้มากๆ ต้องเจริญให้มาก การฝึกสติพระพุทธเจ้าว่าไม่มีขอบเขต ไม่มีขอบเขตนะ การเจริญสติ แม้แต่เรานั่งอยู่ในศาลาเนี่ย นั่งสมาธิเนี่ย ก็ต้องตั้งสติ ต้องพยายาม รักษาใจอ่ะ ให้มันรู้จักความสงบบ้าง มันจะไปไหนก็ปล่อยมันไป เราภาวนาพุทโธก็เอาพุทโธใส่เข้าไป ดูลมหายใจเข้าไป จี้เข้ามาตรงนี้ ไม่ต้องไปจี้ที่อื่น แต่ไม่ต้องไปวิ่งตามมัน วิ่งตามตามมันทำไมอ่ะ ว่ามันเป็นกองทุกข์ มันเป็นสมุทัย จิตส่งออกนอก ต้องให้มารู้อาการเกิดขึ้นกับกายเนี่ย ให้เห็นชัด มันจะได้เบื่อได้หน่าย มีเวทนาอะไรเกิดขึ้น เวทนาก็สักว่าแต่เวทนา ให้แต่ตั้งสติให้รู้ไปเห็นอาการพวกนี้ต้องปล่อยต้องวาง จิตเรายังหลงยังมีอุปทานไหม ยังยึดมั่นถือมั่น ยังเหนียวยังแน่น ยังหลง อยู่ไหม ต้องดูต้องเจริญสติ จ่อเข้ามาที่ใจเนี่ย ให้เห็นให้มันชัดขึ้น แล้วมันก็ดับไป ถ้ามันดับไปนะเรา วางได้แล้วระดับหนึ่ง มันจะคลายออกได้แล้วระดับหนึ่ง ก็ต้องเจริญสติอีก ให้ตั้งใจนะ พยายามตั้งใจ ทำอะไรก็ต้องตั้งใจ สวดมนต์ไหว้พระก็ต้อง เคารพธรรมก็คือไม่ต้องไปรักษาในหมู่คณะรักษาใจตัวเองก็ต้องฟังเขา ต้องเอาหมู่คณะเป็นหลัก ต้องเคารพธรรม ต้องฟัง ต้องสงบ เวลาเราสวดมนต์น่ะ นี่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้านะ เป็นธรรมะของพระพุทธเจ้านะ แปดหมื่นสี่พระธรรมขันธ์เนี่ยมีการสวดมนต์ ร่วมด้วยรวมทั้งหมดน่ะ เป็นเนื้อธรรมล้วนๆที่พระเจ้าทรงตรัสรู้ ยิ่งธรรมจักรเนี่ยเป็นธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ มัชฌิมาปฏิปทาสายกลาง อริยมรรคมีองค์แปด เราก็สวดไปแล้วเมื่อกี้ เป็นบุญนะ เราได้ฟังธรรมนะ ปัญหาโอกาสที่ใครจะแสดงธรรมให้ฟังหายากมาก เมื่อเรามารู้มาเห็นอย่างนี้แล้วก็ควรน้อมเอามาใส่ใจ ให้มันได้รับความสงบ มันก็จะทุกข์น้อยลง ก็พยายามเจริญสติให้มากๆ ทำอะไรอยู่ก็ให้อยู่กับปัจจุบัน มันจะไปไหนก็ช่างของมัน มันเรื่องของสังขาร มันต้องนึกคิดปรุงแต่ง มันอาศัยความคิด ไอ้สังขารนี่มันเข้ามาก็ มันก็อาศัยความคิดนึกคิดปรุงแต่ง เนี่ยมันเป็นธรรมชาติของมัน ไอ้นี่มันก็ไม่เที่ยง มันเที่ยงที่ไหน พระพุทธเจ้าท่านบอกว่า เออ เนี่ยมันเป็นอนัตตานะ มันบังคับบัญชามันได้ที่ไหนล่ะ ก็มันเป็นสังขารน่ะ ให้แค่รู้ก็ปล่อยก็วางมันก็ไปสิ ทุกข์มันจะได้น้อยลง ให้เข้าใจนะ พยายาม ภาคเพียรไปได้มากได้น้อยตามสติตามกำลัง ก็ดีใจด้วยทุกคนนะ พยายามสวดมาสวดมนต์ ก็พยายามฟังเสียงกัน พยายามเคารพธรรมอันนี้แหละ เราพอใจมาก แล้วก็อยู่กันอย่างผาสุกไม่เพ่งเล็ง ให้รักษาธรรมรักษาวินัย ก็รักษาปฏิปทาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ไว้ สืบทอดกันต่อไปอันนี้แหละ เป็นมงคลอันสูงสุด แต่ดีใจนะ เราทุกคนเนี่ยก็อยู่ กันด้วยความสงบ ด้วยการสามัคคี มีอะไรก็เกื้อหนุนจุนเจือกัน บอกในทางที่ถูกที่ต้อง ไอ้คนที่รับก็รับด้วยความเต็มอกเต็มใจ ก็เห็นความภาคเพียรอยู่ อันนี้ก็นึกชมอยู่ในใจอยู่ ว่าทุกคนเคารพธรรมอยู่ เนี่ยเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุด เป็นมงคลอันสูงสุดที่สุด เราจะพ้นทุกข์ได้ก็อาศัยธรรมะของพระพุทธเจ้านี่แหละ ประขัดเกลาจิตใจให้สว่างไสวเหมือนอย่างกระท่าน อันเนี้ยพยายามให้ภาคเพียรเอา